สวัสดีครับ วันนี้วันที่หก เดือน พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อันนี้จัดส่งเครื่องห่อสบู่ก้อนนะครับ เข้าซองนะครับ เมื่อวานลูกค้ามา test นะครับ วันอาทิตย์ test เสร็จก็มัดจำเรียบร้อย แล้วก็วันนี้ช่างเราจัดส่งให้นะครับ มีมีเครื่องพร้อมส่งนะครับ ท่านใดสนใจราคาพิเศษ ตัวนี้ขายแบบราคาพิเศษ แสนกว่าบาทครับ ลูกค้าไม่เอาประกันนะครับ ไม่เอาประกันขายขาด อ่า เราจัดให้นะครับ มีงบน้อย แต่ว่าเราหลังการขายเราดูแลให้ตลอดนะ บริการโดยทีมช่าง ดี แพ็คเก็จเซลเซอร์วิส สองศูนย์หนึ่งเก้า แล้วก็ Packing Machine for Rent นะครับ ใครสนใจเช่าเครื่อง ห่อสบู่แพ็คสบู่ก็ติดต่อมาได้นะครับ เรามีบริการให้เช่านะครับ ศูนย์ เก้า ห้า แปด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า สอง ศูนย์ เก้า ห้า ยินดีให้บริการครับผม